สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านเลยจ้ะวันนี้สาวจันแรมก็มากับพี่วันนภาเลยจ้ะ
วรรณภา
วรรณภาพาลุยจ้ะพี่น้อง
วรรณภาพาลุย
ครับผม ฝากน้ำเด้อครับ
ฝากช่องเด้อจ้ะ
ฝากนะแม่เด้อจ้าฝากไปเป็นกำลังใจให้พี่วันแน่เด้อจ้า
ครับผม ครับพี่สาวเนาะ
จ้า
ครับไปลุ้นน้ำกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้
นี่ เห็นบ่นี่เห็นบ่
พี่วันเห็นแล้วตอนนี้
เกิดมาพอแล้วนี่
พากันอมยิ้มเด้อพี่น้องพุ่นมาทักทายกัน ด้วยก้อแดง
พี่น้อง
พุ่นพี่น้อง
พี่น้องก็สิมัวจ้ะมื้อนี้
เพิ่นมาอีกผู้หนึ่งเด้อพี่น้อง
มาลุยกับพี่วันเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะ
ครับ
มื้อนี้เป็นวันที่5บ่เบาตัว
ที่6
ที่6บ่ <laughs> ลงมือ
6 กรกฎาคมพี่น้องมื้อนี้ครับผมมาพ้อกันอยู่ดอยภูซางเด้อพี่น้อง
จ้ะ 6-5เด้อจ้า จ้า
ไปลุ้นน้ำกันครับผมวันนี้
ไปลุ้นกันเลย
ครับ
นี่พี่น้อง ดอกแรกแห้งหมานจ้า
พี่วันเป็น
พี่วันเอาดอกใหญ่เนาะจ้ะเนาะพี่วันเป็นคนเห็นเอาจีน้อยๆเอาไปเอาดอกใหญ่ๆทางหน้าเนาะจ้ะเนาะ
เป็นแบ่งให้พี่น้อง ครับ เพิ่นว่ามาแหกน้ำกันพี่น้อง
ประมาณคาดว่า
พี่วันกำลังขึ้นอยู่วะ
พูดพี่น้อง
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
พากันท่านได้ ออกจากกันอยู่พี่น้อง พ้อกันพูดละดอกสองดอกเด้อพี่น้อง พี่วันเพิ่นก็เก็บอยู่ของลม
วันก่อนเด้อจ้าจะเลี้ยง
สาวจันแหลมกัด
แอมแปะแอมแปะ
สาวจันแหลมท่านได้พ้ออยู่บ่
เบิ่นให้พ่ออย่าวันพ่อ
สองดอกสามดอกสี่ดอก
พุ่นน่ะ
พูดนะ
โอ้ยมาหมานเด้อพี่น้อง
มัน
กอแดงมาแล้วเด้อ
มากับพ่อโลด ก่อแดงนะจ๊ะก่อหลวง
สมการรอคอย
ก่อแดงก่อหลวง
อุ้ยเขาเจ้าก็บ่ขึ้นดีเนาะกันเนาะ
สาวจันแหลมพ่อเอง ดอกแรกแหกหมานของดอยภูซางพี่น้อง
ไม้ใหม่เด้อจ้ะ
ป้าดอก
สีแดงสวยมากเลย น้องโอ้โห เห็ดเขาไข่จ้ะ
มีดอกเดียวโคโลเนาะสาวจันแหลมแต่ว่าป้าดเป็นไง
อุ้ยงามคัก
อีกหนึ่งดอกพี่น้อง
น้องจุ่ม
จุดยางงามพี่น้อง
ขายาวเนาะ
ตัว
พี่น้องเห็ดหลังแหล่จ้ะ ทางเหนือเอิ้นเห็ดน้ำหมอยเนาะ
มีดอกเดียวพี่น้อง
ดอกเดียว
บางเทียมันก็ออกเป็นหมู่คนนี้เนาะ
จุ่มนึงจ้ะพี่น้อง
แดง แดงทั้งดอกพี่น้อง
แดงทั้งดอกทั้งขาเลย <laughs> ปุ่นวาวต้น
โอ้ยพี่น้อง พอเดินเห็ด
โอ้ย เจ้าเคลียร์ไว้เมื่อวานนี้คือเดี๋ยวเดียว
ดอกนี้เนาะ นี่
กำลังจุ่มๆเลย
กำลังเป็นจูมเป็นจีพี่น้อง
โอ้ขานี่อยากเป็นชิ้นเหี่ยวๆเลยนะ
เหี่ยว
เหี่ยวตอดหยอด
เหี่ยวเด้อ ตาจะเรียน ลัดหน้าลัดหน้าพี่วันเด้อ บ่ฮู้จักดอยคือเพิ่นย่างลัดหน้าเอาพี่น้อง จูมกระดอกงามๆเลยเนาะแต่จะเรียกนะ
พี่มันเห็นบ่
เห็นแล้วพี่น้อง พุ่น
โอ้ยอยากเห็น
บ่ได้ไกลกันเลยพี่น้องย่างไปเลาะๆกันพี่น้อง
เลาะๆแวะๆนำกันเลยจ้ะ
กับ วรรณภาพาลุยเด้อพี่น้องมื้อนี้ สั้นอีหลีเด้อพี่น้องพุ่นสาวจุแลมอยู่โน้นพุ่น
เห็ดมันปูจ้ะ
หมู่หนึงเนาะสาวจุแลม ไหน
เสียบดินี่
ล้างยากจักหน่อยแต่ว่าแกง
อุ้ยยำกึดกึดกึดเลยพี่น้อง
แซ่บเด้อพี่น้อง มันปูพี่น้อง น้อยๆแน่ๆเพิ่นน่ะ
เสียบดินี่ ไปแกงหวานหวานเลยนี่
เปิดน้ำแห้งๆพี่น้อง
ทางอู้นะคะคุณอ้วนพี่น้อง
แล้วก็ค่อยลูบ เพิ่นล้างง่ายอยู่ดอก ถ้าเปิดน้ำเนาะ
เปิดน้ำก๊อกเลยพี่น้อง
ถ้าถูเพิ่นสิหักเนาะแต่จะแล่นถูแห้งๆ
นี่จ้ะ ทางนี่เปิดน้ำก๊อกใส่เลย แห้งๆ เห็ดแดงจ้า ขาใหญ่เนาะ
พี่น้อง
พี่น้องมันสีเห็ดได้ละจ้า
แฝดคู่พี่น้อง
แพ็คคู่
2 จี
2 จี
ก็กินแรง ตาเป็นแล้วเพิ่นเคลียร์ไว้เด้อพี่น้อง เพิ่นย่านเหยียบเนาะ
โอ้ นั่นเสียบเลยพี่น้อง
เพิ่นเหยียบไปหรอ ดอกนึง
ใบตองเพิ่นใหญ่เนาะบ่าวเพิ่นเนาะไม่เห็นนะ
ดอกเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใด
ดอกกำลังเกิดใหม่จ้ะก็เลยบ่ค่อยเห็น
สอง นั่น ย่างไม่ดีใช่ไหม
ไม่บอกนั่นเน่า แง้งกินเพิ่น
กินต่ำๆ แมงนี่ก็ได้
เดี๋ยวนี้นี่บ่ต้นว่าอยู่ตัว
เอ้า เหยียบเป็นเหยียบ มีเพิ่นก็บ่ไงปานใดเด้อพี่น้องเนาะไปกันแล้ว
พี่น้อง
พออีกแล้วพี่น้อง
แห้งเคลียร์แห้งหัวจ้ะ พี่ เดี๋ยวเนี่ย
บ่เชื่อก็บ่เห็นเพิ่นเด้อเนาะไปกันแล้วก็ได้
เอา
ขาเพิ่นอยู่ต่ำตื้นๆเนาะไปกันแล้ว
ขาตื้นเดี๋ยวพี่น้องถือดิดเดียวนี่
หลุดเลย
รุดออกเลย
ขายาว
ขายาว
อยู่ใต้ใบไม้เนาะตากันแล้ว
ๆจ้ะ
ตากันแล้วเปิดมัน
อู้พุ่นน่ะ
อยู่ใต้ใบไม้ก็เจ้า
น่ะ ตัดไม้โค้มไว้
นั่นเลย
เปิดออกแม่เอ้ยแมงบงอิหยังพวกนั้นน่ะ
เอ้า
เอาดอกของกัน
ดอกนึงสัก
จีมันนะจ้ะ หมดหมดหมดแตกหยาบหยาบอยู่
จีน้อยๆเนาะเป็นหมู่เลยเด้พี่น้อง อยู่จุ่มเดียวกันเลยเนาะสาวเจแลม ถ้าใหญ่ขึ้นมานี่คือติดอุ้ยเนาะ
จุ่มเดียวกันเลย อุ้ยคือสีเป็นงามของน้องพี่เนาะหมดขึ้นหมดขึ้น <laughs> ดอกใหญ่ค่ะเลยพี่น้อง ดอกเดียวคอสองมือนี่
ดอกบักใหญ่เนาะ
โอ้ ใหญ่ค่ะไงเนี่ย หนึ่งจี
จักดอกสาวเจแลม ดอกหนึ่งสิได้บ่เด้อมีสองดอก
มีสองดอก
ดอกแรก ดอกแรกเอาไว้เป็นเสื้อพี่น้อง ดอกสองได้เยอะนะ ได้อยู่ได้อยู่ เบิ่งอีกที
จุ่มหนึ่งเลยค่ะ งามเนาะ
ของจริง อาจจะเริ่มดึงเพิ่น
หมวกหลุด หนึ่งดอก ในทางขึ้นทางลงเลย หุ่มนี้สามดอกเลยจ้ะ
ดอกใหญ่ๆ เด้อเนาะ ตอนนี้ว่า
จ้ะ
ใหญ่ๆ ขายาวๆ
โอ้ย สุดสิพ้อมาพ้อเห็ด เห็ดแตกเห็ดแตน
ดอยสั้นอีหลีเนาะ
โอ้ย
แต่ว่าดอกมันงามงาม
ดอกงามๆ พี่น้อง เนี่ยขาแม่เนาะ ว่าต้น จนขาสั่นเลยพี่น้อง
คุณเบิ่งพี่น้อง เบิ่งดอย โอ้ย สั่นบักจริงๆ พี่น้องมื้อนี้
บ่แม่นนี่ดอกแม่นบ่ว่าต้น นี่ แม่นอีแท้ นั่น
โอ้
งามคัก โอ้ย มันออกไหม โอ้ย
มื่นมื่น โอ้ มดแดงหลายๆ ด้วยสาวเดียวเนาะ
เอาได้ก่อน
เอากระต่ากระต่ากระต่านั้นติดลม เอ้ย เอาดึงมาขึ้น เอาไปทางบน เอาไปทางบน
เอา
เปลี่ยนเทคนะฮะสาวเดียว
ขาเพิ่น
เออ มันถือไม้ ไม้อันนี้
นี่บ่ขาเพิ่น
นั่นละ มีสองดอกเด้
ฮะ
สองดอก มันบ่ นั่นสองดอกอีหลี
เอาพี่น้องมีสองดอก
ติดกัน โยตูดตูดเลย โยเลย อันเพิ่นค่าอันต้นอันนี้เนาะ
ค่าไม้จัง
ไม้ ไม้ล้ม ดอกนั่นได้บ่
เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนนะ
ดอกนี้ได้
โอ้ ขาเป็นแบบฟอยเลยพี่น้อง เอาอยู่บ่ ต้น ได้เนาะ
เปลี่ยนพี่น้อง
เอาดอกนี่สู้บ่นี่บ่ มันสู้บ่ๆ
เอามาเบิ่งใกล้
แม่นอีแท้พี่น้องนี่
สู้
สู้ด้วยกันนะ
ทางบ่าวต้นกับสาวแนมเอิ้นสู้เนาะ แข็งๆ พี่น้อง
สู้นะ บ่แม่นจิก
ฝาด ฝาดขมๆ ดอกมัน
กระตาสาวจันแนมไหม ใช่ล่ะ บ่าวต้น โอ้ยเก็บเร็วบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ขออภัยหลายๆ
ดอยเนาะ พี่น้อง
สั่น
สั่นจริงๆ เคาะ เคาะเบิ่งแน่นจักหน่อยนะ อันตราย อันตรายเด้อพี่น้อง บ่หันเห็นแมงงอด โอ้ย
อ๋อ วันที่วันก็เจอคือกันนะ <laughs> ตั้งนาน
ที่วันมันก็อยู่ข้างลุ่มพี่น้อง โอ้ย
กำลังเป็นจีเลยจ้ะนี่ นี่เป็นจี พี่น่ารัก น่ารักอยู่ ตามนี้เห็นไหม นี่พี่น้องมึงเนี่ย
4G
บู 4G
เห็ด 4G เด้อพี่น้อง ความเร็วสุดยอด เห็ด 4G พี่น้อง
เห็ด 4G สามารถต้นมาพี่น้อง เอาอยู่บ่เรากินบ่แล้วเนาะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาเสื้อซะ
มันมีสองดอก โอ้ย นึกว่าอยู่บ้านผิวขาผิวขาอยู่
โอ้ย อันตราย มื่นเด้อ เอาเป็นเรื่อง
เอาตะกร้าขวางแขนอยู่เนาะ เก็บบ่ค่อยถนัดปานใดเลยจ้ะ
สาดน้อยหนึ่งเลยพี่น้อง
จุดนี้งามแท้ปะ เกิดนำทางยางจ้ะพี่น้อง
ทางยางเลยพี่น้อง กิน
เดี๋ยวตั้งกระตากัน
ไป นำทางนี่แหละ ทางนี้ นี่อีกดอกหนึ่ง นำทางนี่แหละ
ดอกงามเนี่ยบ่เป็นพูน
พูนพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่
เพื่อนแน่ๆเลย
ไป เอาดอกนี้พี่น้อง ดอก
ขาสีชมพู
งาม เอาลงหลุมไปบัดทีนี้ ไป สาวจันแรม ลงไปก่อน ตั้งไว้เพิ่งก็ได้ แล้วสิกิ่งลงเบิด เด้งจริง
เบิ่งเห็ดหน้าเหลืองนะพี่น้อง น้อยจง โอ้ย ดอกนั้นเขา
อ๋อ
ดอกนี้งามจังเนาะ บ่าวจุนเนาะ
อ๋อ โอ้ ขามันเนี่ย แดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง
งามแล้ว ตาเฮา
พี่น้อง
สี่ดอกเลยพี่น้อง
อู้ ดอกหนึ่งเนาะ แต่ก็แล้ว
จ้ะ มีอีกบ่บุ ใต้กกไม้แล้วนะ งามดีค่ะพี่น้อง
ดอกนี่ก็จุ่มนี่ไงเนาะ ตาจะเนี่ย
เป็นขาอัน
กล้างามใหม่
งามใหม่ ว่า นี่ขาวจั๊วะ
เดี๋ยวอีกสองดอก
โอ้ พุ่น พุ่นแม่
เอ้า อุ้ย ไป วนไปวนมาสิบ่เห็นบ่เต็มตาก็ดอก เมื่อกี้นี่เนาะ
สองจี
เฮ็ดสิใหญ่อยู่เด้อเนาะ
ไป ไป พี่วันเอิ้นแล้ว เฮา
กล้วยลงดอยเลยพี่น้องบัดทีนี้ พี่น้อง กอแดงดอกนี้พี่น้อง รูปหัวใจดอกบักใหญ่บักงามพี่น้อง อีกดอก อีกดอกหนึ่งพี่น้อง แต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ สาวจันแรมเพิ่นก็อยู่ข้างเทิงนู่นพี่น้องเอ้ย อีกหนึ่งดอกเนาะ
พี่น้อง
ใต้ไม้เนาะ ได้ยกไม้ขึ้นเด้อบ่หั่น
ยกไม้ขึ้น
แปะแลดเลยพี่น้อง
แตก
แตกบ่
ภาษีปะนะมา ดอกเดียวพี่น้อง
สิได้พาพี่พาน้องลงเมียเลยเนาะ สาวจันแรม
จ้ะ ปะ ไม่อะไร
เมื่อยแล้วเลยพี่น้องมื้อนี้ ฮอดทางลงแล้วเด้อพี่น้อง นี่ย่างไปนี่ก็ฮอดทางลงแล้วพี่น้อง ก็สิได้พาพี่พาน้องลงเมือก่อน กะมื้อนี้กะมาเบิ่งผลงานก่อนพี่น้อง นี่ของสาวจันแรม
นี่ของพี่วันนะจ๊ะ
ของพี่วันเด้อ วรรณภาพาลุยเด้อพี่น้อง
พี่วันเอาหลายกว่าสาวจันแรมอีกพี่น้อง สองกะต่าโลดผู้เดียวแหม
เพิ่นเป็นเจ้าถิ่นพี่น้อง เพิ่นก็เลย โอ้ย
มาลุยกันใหม่จ้าพี่น้อง
ครับ
มื้ออื่นสิพาต้นตะลุยมาลุยใหม่ค่ะ
ครับผม <laughs> มื้อนี้ก็สิได้ล่ำลากันก่อนละพี่น้อง
จ้า พ้อกันคลิปหน้า
ครับผม เนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
จ้า
สวัสดีค่ะ
มืดมาแล้วพี่น้อง มืดมาแล้ว